สบายดีทุกคนมื้อนี้ห้องก็มานาเนาะในฮอบหลายเดือนแล้วเขาสิพากันมาบึงโคกเนาะโคกที่ว่าเขาใส่ต่ำเขา้าในสมัยก่อนๆสมัยรุ่นพ่อแม่ปุญ่าตายายเขาที่ว่าเพิ่นยังประันมีหรงสีเพื่อก็จะหีบขคดแบบนี้เพื่อไว้ตํำเขา้าเนาะแต่ว่าโคกตัวนี้เพื่อจะเห็ดไว้เพื่อต่ำม,มันเนาะต่ำมันให้ปิดให้ไก่กิ่นเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงปิดเลี่ยงไก่ไ้หลายเนาะในตอนนี้ค่อยก็ได้มาทดสอบนเนาะทดสอบว่าว่า น้ำลนักของคอยนี้มันจะสามารถใส่ในการต,าตา่ำต่ำอันมันได้โบว่าันรู้สึกว่าปรากฏแลว้วก็คือว่าตู่คอยมันก็นจะลอยอยู่เพราะว่าตัวทีใส้อันแหงหลายหยมันจึงจะลงเนาะแต่ว่าบอกไปเลยว่าขั้นต่ำแบบนี้หมดมือมอม่อก็ปิดก่ก็ไม่ได้กินเขาเนาะเดี๋ยวเขาซีพากันปเพึ่งว่าวิธีการตา่ำแล้วมันเขาใช้แบบไหแบบแบบนที่เปแต่นการต่ำเนาะแล้นี่ก็คืออ่า มันเนาะที่ว่าเพิ่นต่ำให้ปิดให้แก่ไก่ยก็อ่นต้องตากแหงๆกโก้มาซันนี่ไม่ไเพิ่นวันอาศัยเขาเลยใส่ใส่ลงไปในคุกเลยเนาะใส่แล้วก็จะมีผูดถามต่างกเนาะว่าซั่นนี่พอดีเพิ่นเพิ่อนเพิ่นมาหากมานานนะเพิ่นว่าเออมาลองต่ำมึงดูภาษาไทยออกกำลังกายก็ดีภาษาไทยโอ้ปรากฏว่าบ่ได้ผลอีกแนี้ต่ำเข้าไปเลยมาต่ำๆต่ำเข้าไปเลยมาตากว่าเนื่อ ป้ากว่าไทายคนนี้ทายคนนี้คนก็นอยากขอกองมาสนีเอาจัดไปหรือเนา่ป้าไทยเราเดินไปป้าเด้อ,ลอและวิธีการคนก็ต้องใจความอาสนิสํานานเนาะถ้าว่าเขาว่ามีความสํานานบอกหรือว่ามือเขาอาจจะเละไปกับมันเอ้ยบเม่เนาะอต่ต้องรนระวังขนาดเนาะแต่คือเอามือแบบนี้ลวคนไปคนมาเนาะต้องมีคนคนแล้วก็ต้องมีคนต่ำ เอ้ยเพื่นว่าอุ้ยคันมาแบบนี้ถุงมึงเกิบน้ำหนักก็คือสิ่ลงแนวซาา่นเนาะแล้วนี่ก็เริ่มเหล็กแล้วเนาะเริ่มเหล็กแล้วเาต่ำนี่เลียนนึงมือก็เริ่มเหล็กเพราะว่ามันมันแห้งมันอาจจะมุนดีเนาะมันเริ่มเมื่อยแล้วว่าสัตวอ้าวนี่เนาะอันยันเข้าไปเหยียบติดเดี๋ยวก็ลงแล้วเพื่นว่าบาดผูเขาวซ่าเยี่ยส่งติดไงมืลงเอามาสัมภาษณ์ผู้ต่ำในี่ยเพืนว่าติดนท่านไหน เม่อยบวฉันโบวเมยเลยเพื่อนว่ารู้สึกดีซ้ำเลยออกกาลังกายวัซซันที่ได้พามาทุกมือเลยนะคะแบบนี้เนาะเพื่อนว่าโอ้ยเหงื่อกลังดีวัาซันต่ําไปในระยะหนึ่งเนาะมันก็ะเลกเริ่มเลกแล้วเนาะนี่เนาะเริ่มเลกแล้วอนะ่ะเป็ดไก่ก็ด,ดีใจอย่างแห้งเลยเนาะสีได้กินข้าวอาหารจ็บเสียบกินมัน ที่แบบเพื่ปุ๋ยอีกเลยโดยไปด้วยไส้ปุ๋ยใช้ยอย่างเด็ดทำมาซัดล้วนวัสดุสาต่ำในระยะหนึ่งไหมป้าเพิ่อนก็นว่าพอแล้วเนาะมันเหล็กแล้ววัสดุ